เนย์มาร์ ดาซิลวา ซานโตส พ่อของเนย์มาร์ นักฟุตบอลชื่อดัง ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวข้อหาก่ออาชญากรรมที่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม หลังถูกกล่าวหาว่ามีการก่อสร้างในงานที่ห้ามทำระหว่างสร้างคฤหาสน์ของเนย์มาร์ โดยสื่อท้องถิ่นระบุว่าพ่อเนย์มาร์ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุม เนื่องจากได้รับการร้องเรียนถึงการละเมิดกฎหมายสิ่งแวดล้อม โดยปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากทะเลสาบจำลอง นอกจากนี้ยังถูกกล่าวหาว่ามีการตัดไม้ทำลายป่า การขุดดิน เคลื่อนย้าย ทำลายหิน และการผันของแม่น้ำ ตลอดจนการใช้ทรายชายหาดโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเนย์มาร์ได้ซื้อที่อสังหาริมทรัพย์ดังกล่าวเมื่อปี 2016 ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ 10,000 ตารางเมตร มีทั้งลานจอดเฮลิคอปเตอร์ สปา และห้องออกกำลังกาย อย่างไรก็ตามพ่อของเนย์มาร์ได้รับการปล่อยตัว แต่มีการประเมินความเสียหายและออกค่าปรับ ซึ่งไม่น้อยกว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 35 ล้านบาท